สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงครึ่งปีหลัง 2565 ของชาวราศีกุมภ์ค่ะ ชาวราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะปูดูโดยอ้างอิง โหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ แต่ว่าถ้าใครโหราศาสตร์ตะวันออกอยากดูก็ดูได้เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้เป็นคลิป ดวงทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้ วิจารณญาณในการชมก่อนที่จะนำไปตัดสินใจต่างๆนะคะ เพราะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือเรื่องของการโยกย้ายงาน การเปลี่ยนงาน การเริ่มต้นใหม่เนาะ หลายๆคนอาจจะเปลี่ยนงาน แต่หลายคนนี่คือถึงขั้นเปลี่ยนประเทศเลยนะ ออกจากจุดเดิมไปแบบที่มันแตกต่างมากๆ ไม่ได้อยู่ใกล้ บ้าน ไม่ได้อยู่ใกล้ที่เดิมแน่นอน มันอาจจะมีการข้ามจังหวัด มีการข้ามชายแดน หลายคนนี่คือถึงขั้นข้ามทวีปเลยนะ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าการเริ่มต้นใหม่ มันทำให้การช่วงนี้ของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับตัวนะคะ มีการปรับตัว การที่แบบว่า ปรับตัวในการที่เขาเรียกว่า ปรับตัวให้เข้ากับสภาพท้องที่แล้วก็ยังต้องมาปรับตัวให้เข้ากับงานอีก การปรับเปลี่ยนงาน การดีลงาน การที่ต้องมารับผิดชอบงาน มันก็ค่อนข้างที่จะมันวุ่นวายพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ appreciate คุณก็มีความรู้สึกชอบ แล้วก็มีความตื่นเต้นในสิ่งที่คุณได้ทำนี่แหละ อาจจะมีบางครั้งที่มันวิตกกังวล มีความคิดมากมากๆนะคะ แต่ว่า คุณก็สู้นะ ปูมองว่ามันก็มีความสู้ มันก็ยังมีความที่แบบอยากเอาชนะ อยากที่จะ ไปต่อจากตรงนี้ มีความพยายาม มีความอดทน มีความมีเรื่องนักสู้นะคะ แล้วก็คุณรู้สึกตัวด้วยแหละว่าตัวเองเก่ง ซึ่งจริงๆคุณก็เป็นคนเก่งจริงๆ ในการที่จะแบบแก้ปัญหาหรือรับมือกับสิ่งต่างๆ หรือ อีกในหนึ่งนะคะ ก็มีหลายคนเหมือนกันที่เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับ การเปลี่ยนแปลงหรือการที่แบบจะต้องมาทำงานอะไรซ้ำซากเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ หรือการทะเลาะกันในที่ทำงาน การที่แบบว่าจะต้องดีลกับ toxic people มันทำให้คุณรู้สึกแบบอยากลาออก รู้สึก ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าไหม ก่อนที่จะแบบสุขภาพจิตจะเสียไปมากกว่านี้ มีความเครียด มีความกุ้มอกกุ้มใจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ย ไม่ทางนี้ทางนั้นหรอกปูมองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็จะจบปัญหานี้ด้วยการลาออกแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่ามากกว่าอยู่ที่เดิมนะคะ ใช่คุณเป็นคนเก่งเนาะหลายๆคนอาจจะได้อยู่ทำงานอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหลายคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับระบบขนส่งไหม หรือมีเรื่องของยานยนต์เข้ามามีการเดินทางอย่างเงี้ยเกิดขึ้น ก็ได้นะคะ การดวงของคุณเหมาะกับการที่เดินทางนะไม่เหมาะกับการที่นั่งโต๊ะอยู่กับที่นะคะการเดินทางจะทำให้คุณลดแรงเสียดทานเขาเรียกว่าลดแรงเสียดทานในที่ทำงานลงได้มันก็จะแบบจากความวุ่นวายที่คุณเจอออกไปข้างนอกการเดินทางก็จะทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจเดี๋ยวคุณก็แบบ ทำงานออกมาได้ดี มีความรู้สึก โฟล์ในการทำงานปูจะอธิบายยังไงดีล่ะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าได้ออกเดินทางได้ออกเดินทางได้ออกจากที่ทำงานไปดูนั่นดูนี่ดูงานที่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้คุณสบายอกสบายใจขึ้นแล้วงานมันก็จะออกมาได้ดีอะไรประมาณนี้ค่ะสร้างผลงานที่ทำให้มันแบบเข้าตาเจ้านายได้นะคะ แต่ไพ่มันเนาะในทางไพ่ The Tower กับ The Death มาเนี่ย แถมยังได้ The Moon อะตามมาด้วย3ดาบอีกปูก็มองว่ามันเป็นไพ่ของการที่มีความเครียดเกิดขึ้นและมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแล้วแหละเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ไหวกับสิ่งที่มันอยู่ปัจจุบันละคุณต้องหาทางออกหรือคุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะและหลายคนก็เลือกที่จะเปลี่ยนงานไปเลยหรือบางคนก็เลือกที่จะแบบว่า ออกจากต่างประเทศไม่ใช่แค่เปลี่ยนงานในประเทศเท่านั้นออกจากต่างประเทศไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ใช่ ชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง นะคะ เดินทางไกลด้วย เพราะว่าได้เดินชายอดเข้ามานะคะ มีแนวโน้มเกี่ยวกับยานพาหนะการเดินทาง อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นการเดินทางไกลด้วยไม่ใช่การเดินทางใกล้ๆนะคะมันก็จะทำให้เกิดผลดีกับตัวคุณในอนาคตเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินไม่มีไพ่เหรียญเกิดขึ้นแต่ดูจากสถานการณ์แล้วคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินสักเท่าไหร่นะคะก็ยังมีพอ อยู่พอกินไปได้ประคองไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการได้ไพ่ The Strength เข้ามาก็ให้ระวังเรื่องความหน้าใหญ่หน่อยเนาะเพราะว่าชาวราศีกุมภ์ ปูรู้สึกว่ามันมีเรื่องของการที่เครียดมากก็ใช้จ่ายมาก มีการใช้เงินบำบัดจิตค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีไพ่ปัญหาเรื่องการเงินขึ้นมา ปูก็มองว่ามันก็ยังที่จะจัดการได้อยู่แหละ ไม่ได้จัดว่าเป็นปัญหา นะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนี้ก็เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่า เจอรักซ้อนไหมคะ หรือว่าเข้าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วไหม หรือคุณเองนั่นแหละที่มีตัวเลือกแล้วคุณเลือกไม่ได้นะคะ มันเป็นภาวะของการที่ หลงรักคนมีเจ้าของ หรือเข้าไปเป็นมือที่3ทำให้คุณรู้สึกเครียดมากๆ แล้วก็อยาก move on ออกจากตรงนี้ ซึ่งคุณก็มีการตัดอกตัดใจ เด็ดขาดออกมาจากผู้ชายที่ปากหวานก้นเปรี้ยวนะคะ ปากก็บอกว่ารักเราแต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาดสักที มันเป็นไพ่ของการที่ปัญหามันคาราคาซังยืดเยื้อมันนานมากแล้วนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็ไม่ได้ take action อะไรที่มันชัดเจน ทำให้เราจมอยู่กับความเศร้าจมอยู่กับความคิดมาก จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ครึ่งปีหลังเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าฉันจะไม่ทนละ เจ็บแต่จบจะดีกว่า การได้ไพ่ The Strength เข้ามานะคะ และการได้ไพ่ Chariot เข้ามา นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้คุณมีการพยายามที่จะประคับประคองหรือให้โอกาสเขาแล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนที่ทำลายโอกาสนั้นทิ้ง คุณก็เลยหันมารักและเห็นคุณค่าของตัวเอง มากกว่าที่จะไปอยู่ในสถานการณ์ที่ตัวเองไม่มีคุณค่านะคะ ไพ่บอกว่า ครึ่งปีหลังคุณจะได้รับบทเรียนที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เป็นบทเรียนให้กับคุณได้รู้ซึ้งว่าชีวิตของคุณคืออะไร ความต้องการของคุณคืออะไร ความมีคุณค่าของคุณอยู่ที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นคุณจะเริ่มเห็น เริ่มเรียนรู้เก็บทุกอย่างมาเป็นประสบการณ์ เพื่อที่จะทำให้พัฒนาตัวเองในอนาคต ให้มันดีขึ้นนะคะ เนาะพระ สำหรับชาวราศีกุมภ์ครึ่งปีหลังก็ขอทำนายคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันที่ดวงรายเดือนกันอีกทีหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ปูบอกว่ามันเป็นดวงทั่วไปเนาะอย่าเพิ่งนำไปเชื่อหรือตัดสินใจอะไร ถือว่าเป็นการดูแบบเพลินๆแล้วกันสำหรับชาวราศีกุมก็มีแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ